เสียงของเกลียวคลื่นกระทบหาดกับเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นในป่าไผ่นั้น ช่างไม่ต่างกันเลยนะขอรับ
<laughs> Kazuha ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่คิดว่าที่ข้าเสี่ยงรับเจ้าขึ้นเรือมาเพื่อฟังเจ้าลำพึงลำพันหรอกนะ
ข้ารู้อยู่แล้ว แต่ว่าแสงจันทร์แบบนี้เราไม่ควรพลาด ก่อนที่จะมีสงครามใหญ่ <sighs> ถ้ามีสาเกสักขวดจะน่าอภิรมย์ขนาดไหนกันนะ
สงครามใหญ่ งั้นเหรอ
ใช่แล้ว กลิ่นของสายลมในตอนนี้เหมือนกับสายลมในคืนนั้น กลิ่นของอันตรายยังไงล่ะขอรับ เฮ้ย เฮ้ย หยุดเลยนะ อีกนิดเดียวก็จะถึงท่าเรืออยู่แล้วแท้ๆสลัดพวกเจ้าไม่พ้นจริงๆด้วยสินะ ด้วยคำสั่งล่าวิชั่นส่งวิชั่นของพวกเจ้ามาซะ ถ้าปล่อยให้ข้าน้อยได้ผ่านไปเฉยๆ ก็ไม่ต้องเจ็บตัวกันแล้วแท้ๆ ใบเมเปิ้ลงั้นเหรอ นายหญิง เราควรลดใบเรือลงนะขอรับ พายุกำลังจะมา